ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุขเจริญ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุขเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุขเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจครับ
วันที่หลานคุณทักษิณ น้องๆต่างๆโตขึ้นอีก10 กว่าปี20 ปีข้างหน้าถึงวัยเบญจเพส ได้เห็น คลิปนี้ได้อ่านประวัติศาสตร์บันทึกอันนี้คุณทักษิณจะอธิบาย กับพวกเขาว่ายังไงเพราะว่ามันคงอีกหลายปีกว่าที่เขาจะถึงวันนั้นแล้ววันนั้นคุณทักษิณอาจจะไม่ได้อยู่เล่าให้เขาฟังเองแต่ว่าเรา record ไปวันนี้แล้ว
ก็ หลานผมเนี่ยนะ มันรู้เรื่องผมตั้งแต่วันนี้2 ขวบครึ่งตอนเอมี่นานี้2 ขวบครึ่งไปเจอผมที่ลอนดอน วันที่เขากลับบ้าน เขาถามว่า ทำไมคุณตาไม่กลับไปกับพวกเรา แล้วเสร็จแล้ว แม่เขาก็อธิบาย ว่าเรื่องราวเป็นไง แล้วก็ถามว่าแล้วใครแกล้งคุณตา2 ขวบครึ่งฮะ เพราะนั้นพวกหลานผมเนี่ยมัน attach กับ พ่อแม่กับตายาย แล้วก็จะ รู้เรื่อง แล้วเด็กสมัยนี้ฉลาดแล้วเขาจำได้หมด จำได้หมด
รักคุณตา
อะไรนะ
เราก็เจอหน้าเรา
เจอกันแล้วนะ
เดือนไหนเดือนหน้าเหรอลูก
แล้วบอกคุณตาว่าไงบอกคุณตาว่าไง
คุณตาเป็นเจ้าชายอสูรใจดีใช่ไหม
บอกคุณตาว่าไง
ตาสู้ๆค่ะ
เก่งจัง
พี่เอมี่นะคะ
โอ้โหมันตกนะ
มัวแต่เขินนะ
แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
คนร้ายมาจับนะคะ
ผมถือว่า happiness is at home ความสุขมันอยู่ที่บ้าน เมื่อกลับบ้านไปแล้ว ก็คือความกระชุ่มกระชวย ที่ทำให้เรามีกำลัง ในการต่อสู้ เดี๋ยวจะเดินไปกินอาหารที่ฟาสต์ฟู้ดไอ้ต้องรีบกินแล้วรีบไปสนามบิน
อ๋อโอเค
This one, two pieces. เอา ส้มตำกับทอดมัน ทานที่นี่ครับ ส้มตำด้วยตะเกียบ โอเคโอเคพี่กำลังไปรับหลาน ไปรับหลาน
คุณทักษิณมีแผล ในใจบ้างไหมครับ จากประสบการณ์ชีวิตถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยเถิดไปไหนต่อไหน
นี่ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ความโง่มันมาก่อนความฉลาด
ผมขออนุญาตถามตรงๆตอนที่คุณทักษิณรู้สึกว่าตัวเองโง่ที่สุดเรื่องอะไรครับ
ผมอาจจะโง่เรื่องคน เพราะว่าประสบการณ์ เป็นคนบ้านนอก ชีวิตเราง่ายๆเราอยู่บ้านนอกโตบ้านนอกแล้วพอมาถึงมาอยู่กรุงเทพ ชีวิตมันก้าวกระโดด มันผ่านสังคมกรุงเทพน้อยไป สังคมของอีลิทน้อยไป เราก็ได้ไม่อยู่ในสังคมอีลิท ถึงแม้ฐานะเราอยู่ในอีลิท แต่แทนที่จะเข้าไปคบสังคมอีลิท ไปเข้าการเมือง ก็เลยกลายเป็นคนซื่อบื้อคนหนึ่ง ซึ่งอันนี้ คือ ต้องเบลมตัวเองว่า เหมือนกับเราเนี่ย ยังไม่รู้วิธี อยู่ในป่า เราไม่เข้าใจ แล้วเราก็ถูกปล่อยเข้าไป บางทีเขาบอก say yes เนี่ยอาจจะมี no ซึ่งเราไม่เข้าใจ เราแค่ yes คือ yes no คือ no พอเราไปเจอ yes but mean no นี่เราตายแล้ว เพราะเราคิดว่าทุกคนคงเหมือนเรานะ เราชีวิตเรา simple มาก แต่ชีวิตของคน elite เนี่ย ยิ่งเป็น elite นานๆเนี่ยยิ่ง complicate เป็นชีวิตที่ complicate เร้นลับ ซับซ้อน อันนี้คือสิ่งที่ ผมต้องเรียนรู้ แต่ไม่คิดจะเรียนรู้แล้วแก่แล้ว ก็ไปเป็นสอนหนังสือดีกว่าเอาทำความรู้ที่วิชาการที่เรามีเราอะไรสอนหนังสือไป อบรมลูกหลาน
ฟังดูเหมือน
ไป
Between the Lines มีความ hurt มากๆ
ก็ไม่ได้ถึงกับ hurt หรอกเพียงแต่ว่า เสียดายตัวเอง ที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากกว่านี้ ผมไม่เคยกลัวตาย ผมถูกลอบสังหารมา4 รอบผมเฉยๆผมถือว่า ถ้าคนเราเนี่ย ถ้ามันจะตายมันก็ตาย มันยังไม่ตายมันก็คือไม่ตาย
ทั้งสี่ครั้งคุณทักษิณให้อภัยหมดไหมครับ
ก็มันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้ว่า เพราะอะไรเพราะผมก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องชาติที่แล้วชาติหน้าเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรก็
มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแน่ๆ
มันไม่เกิดขึ้นลอยๆแล้วผมก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ เรื่องนี้ภายในครอบครัวเรารู้หมด เพราะเราไม่อยากให้เขาต้องไป เจอกับ คนที่ไม่คิดดีกับเรา เมื่อเจอแล้วจะได้รู้ว่า ต้องระวังตัว แค่นั้นเอง
อีก20 ปี 30 ปี ในเชิงส่วนตัวคุณทักษิณแคร์ไหมครับกับภาพอนาคต vision ที่คุณทักษิณมองไปข้างหน้าแล้วตัวเองอาจจะไม่ได้อยู่ทันเห็น
แน่นอนฮะคือว่า ระหว่างที่เราอยู่ เราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะเอาเราไปเมื่อไหร่ ระหว่างที่อยู่ก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยชน์กับคนที่เรารัก และที่เขารักเรา ก็ทำไป คนที่ เขาไม่รักเราเนี่ยทำให้เขารักเรามันยาก คนที่เรารักเราอยู่แล้วก็อย่าให้เขาผิดหวัง แต่คนที่ อยู่ตรงกลางรักไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้เกลียดอะไร ก็ให้เขาเข้าใจ ให้เขาเข้าใจ ทุกวันนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะ เป็นบุคคล อยู่เมืองนอก กลับประเทศก็ไม่ได้ แต่ผมยังมีคนที่รัก เวลาเรารักลูกเนี่ย มันก็อยากจะ ให้เขา ไม่ต้องลำบากเหมือนเรา ตอน struggle คือสร้างตัวเองมาเนี่ยผมก็เน้นเรื่องงานเพราะว่าทุกอย่างมันบีบคั้นโดยเฉพาะเรื่องการเงิน แต่ว่าผมก็เป็นคนซึ่ง ต้องขอกำลังใจกับการอยู่กับครอบครัว ตลอดเหมือนกันตั้งแต่ลำบากนะ ผมเป็นคนที่ เวลาเครียดแล้วเก็บไว้ตัวเอง ก็คิดนะ คิดจนตกผลึกแล้วเนี่ย ก็จะมาคุยกับคุณหญิง บางทีคิดนะคุณหญิงบางทีดุผมเลยว่า ทำไมไม่พูด เธอทำไมเธอไม่พูดออกมา ก็พยายามคิดเราจะไป เอาเงินตรงไหนยังไง ผลท้ายบางที พอพูดออกมาปุ๊บ คุณหญิงก็ช่วยคิดให้ ทีก็ช่วยไปกู้ให้ด้วย ตอนช่วงลำบาก เพราะว่าตังค์ไม่มีหมุนหมุนจนไม่มีอะไรจะค้ำประกันละก็ใช้แลกเช็คใช้เครดิตส่วนตัวไปแลกเช็ค ผมแลกเช็คได้สัก 300,000 เนี่ย วันศุกร์เย็นเนี่ยผมชวน ครอบครัวไป พัทยา สมัยก่อนไปครั้งหนึ่งก็หมดประมาณสัก10,000นะ ก็เอาแล้วปะ ไปพักผ่อนหน่อยลืมเรื่องเครียดๆทุกๆนะก็ไปว่ายน้ำเล่นน้ำกับลูกบ้างอะไรบ้างไปนั่งกินอาหารทะเล ถูกๆสมัยก่อนนะริมชายหาด มันก็ทำให้ รีแลกซ์ลืมไป วันอาทิตย์กลับมาถึงบ้าน ก็เริ่มคิดละ ต้องทำอะไรต่อ วันจันทร์ก็ลุยใหม่ อย่างผมอยู่เมืองนอกเนี่ย ผมยังต้องโทรกลับบ้านทุกวัน โทรหา ลูกบ้างคุณหญิงบ้าง นานๆก็ต้องขอ วิดีโอคอลกับหลานหน่อย กลัวหลานลืม โอ้โหลูกมานั่งกับตา นี่ใส่ชุดสวยเลยเนี่ยนี่
เดี๋ยวพี่ทันมาไม่ต้องอยากเจอพี่ทันมากกว่าหนู เดี๋ยวมา
เจอหนูก่อน
มารถกำลังกลับไปแล้วเนี่ย sense ได้เลยว่าอยากเจอหลานคือ sense เลย งอน นะงอนงอน
เมื่อวานวิ่งไปรอรับเอมเลยอ่ะ เอมลงมาหนูมายังเดี๋ยวลงไปรอข้างล่าง
ใครจะคุณตากลับบ้าน
โอ้
นี่ใครอยากให้คุณตาไปส่งที่โรงเรียน
ตากลับแล้วไปส่งโรงเรียนได้ไหม
ก่อนแน่นๆเลยจะได้กลับเลยเนี่ย
ได้ไหมโอ้โห
เขาชอบจับมือเฉพาะเด็กๆด้วยกันพี่ไหมพี่มาแล้วนะ ยายก็เด็ก
ยายก็เด็กเนอะยายก็เด็กเนอะ10 ปีที่แล้ว
การเมือง มันเป็น zero sum game ถ้าเราสุข เขาจะทุกข์ ถ้าเราทุกข์เขาจะสุข ทำไม ไปทุกข์เพื่อให้เขาสุข เราต้องสุขเพื่อให้เขาทุกข์ อันนั้นก็ จะเจอหน้าผมถ่ายรูปสัมภาษณ์ที่ไรเนี่ย ดูผมไม่ทุกข์16 ปีแล้วนะ ไม่ทุกข์ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป คนที่รักเรา ก็จะได้มีความสุขไปด้วย
เราอธิบายตัวเองอธิบายครอบครัวอธิบายการเมืองมาทั้งหมดแล้ว คุณทักษิณยืนมองกระจกคุณทักษิณกำลังเห็นใคร
เห็นคุณหญิง ผมสงสารคุณหญิง คือผมตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยเนี่ย เพราะว่า คุณหญิงรับภาระเยอะ รับภาระแทนผมมาเยอะ สงสาร
แล้วมันจะถึงวันที่เปลี่ยนความรู้สึกสงสารนี้ ออกจากใจได้ไหมครับ
ก็เมื่อถ้าสม กลับไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ย มันก็จบ ทุกอย่าง ซึ่งวันนั้นผมกลับไปอยู่ครอบครัวแล้ว ผมก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงขึ้นเพื่อชดเชยเวลาที่หายไป ผมก็อาจจะ ต้องเล่นกับเทคโนโลยีมากขึ้น เพราะเราไม่สามารถที่จะเดินทาง ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้เทคโนโลยีช่วย เพื่อ ให้ตัวเอง ไม่บกพร่อง หลานผมเนี่ยผมจะทำ augmented reality ทิ้งไว้ให้เขา คือสามารถ set times and location เพื่อบอกว่า วันที่เท่านั้นเนี่ย เวลานั้นเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย จะได้เห็นภาพผมและเสียงผม เหมือนกับอวยพรวันเกิดเขาทุกปีเพื่อไว้ เป็นแบบนั้น
Simple life แค่นี้เอง ไม่ได้คาดหวังว่า หลานต้อง ต่อสู้ไปเป็นผู้นำประเทศต้องช่วยประชาชนไม่ต้อง
ไม่เขาคิดเองเป็น แต่เพียงแต่ว่า เราต้องการ ให้เราเนี่ยอยู่กับเขา รักและห่วงใยเขา มีกำลังใจ เหมือนกับมีตา อยู่ด้วย ตลอด แล้วผมเองเนี่ยผมสั่งครอบครัวผมแล้วนะ ตายไม่เผา ให้เก็บไว้ ให้เก็บ ร่างไว้ไม่ให้เผา นี่คือสิ่งที่ ผมต้องการ ให้การต่อสู้ของผมเนี่ย ให้ชีวิตผมเนี่ย มันเป็นอมตะของครอบครัว ของลูกหลาน
พวกเรา ขอบคุณคุณทักษิณครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุขเจริญครับ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุขเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุขเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจครับ